สวัสดีค่ะพี่กบ พอดีกำลังเทสเครื่องมือนะคะ ว่า ยังไงบ้างยังไม่ได้แชร์ เพราะเนื่องจากเมื่อกี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหาเล็กน้อย วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวอ้อขออนุญาตแชร์ก่อนแล้วกันค่ะ จะได้ชวนเพื่อนๆมาฟังพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ก็เป็นการแชร์หน้าจอแล้วกันนะคะ พอดีเนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเสถียรเลยตัวกล้องอีกตัวหนึ่ง ไม่โอ ไม่รู้ได้ยินเสียงชัดเจนกันไหม ได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมคะ เท่าที่เช็คเสียงดูน่าจะชัดเจนแล้วนะคะ อันนี้ขออนุญาตไม่ได้เห็นหน้าตัวเองนะคะ เพราะเนื่องจาก <laughs> ไม่ได้เลยจริงๆ พยายามหลายรอบแล้ว สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่โอ ไม่ได้เปิดเพลงให้ฟังนะคะ
คิดง่ายๆ
วันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะคะ ก็ช่องนี้ก็จะเป็นช่องของการสร้างแบรนด์แฟรนไชส์นั่นเองนะคะ ชัดนะคะ ขอบคุณค่ะพี่กบ คือในช่องของการสร้างแบรนด์แฟรนไชส์วันนี้ เราก็จะมาพูดกัน คือจริงๆแล้วอ้ออยากจะพูดคุยกันนะคะ ว่าวันนี้ ที่เราทุกๆคน ประสบเหตุการณ์ต่างๆอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีผลสะท้อนอะไรมากมายหลายอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่อ้อเห็นมากที่สุดก็เนาะเอาภาพธรรมชาติเนี่ยค่ะ มาเปิดให้ดูกันเนาะว่าวันนี้โลกเราเหมือนกับมีการชำระล้างบางสิ่งบางอย่างออกไปนะคะทำให้ มองเห็นอะไรสดชื่นมากขึ้นเนาะ คือจากการที่อ้อเคยพูดเมื่อคลิปก่อนนะคะ มีอัดวิดีโอไว้พูดถึงเรื่องของโควิดเนี่ยแหละค่ะ เรื่องของเหตุการณ์ที่เราเจออยู่ตอนเนี้ย ว่าอ้อเคยอ่านหนังสือ แล้วก็เจอในเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะ หรือการพูดถึงประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ เชื้อโรคต่างๆ สุขภาพอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าโลกเราจะมี กี่ร้อยปีไม่รู้แหละ ถึงเวลาที่ได้ชำระล้างของมัน สักครั้งหนึ่ง แล้วอ้อก็พูดเล่นๆกับลูกว่ามันต้องมีสักครั้งหนึ่งนั่นแหละ ที่ว่าโลกเราเนี่ยก็จะต้องถึงวันที่มันจะต้องมีวันที่ต้องชำระล้างบ้าง แล้วก็ไม่คิดหรอกนะคะว่าตัวเราเนี่ยจะอยู่ทันในช่วง ของยุคที่เรียกว่า เอ้ย มันเป็นช่วงที่เรามีอายุมีชีวิตอยู่ตอนนี้ที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยค่ะ ที่เห็นเหตุการณ์เนี้ยว่า ทั้งโลกเลยอ่ะ มันเกิดการชำระล้างบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เราเนี่ยทุกๆคนเนี่ย เจอสภาวะที่จริงๆแล้ว เหมือนกับไปเริ่มต้นใหม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วทุกๆคนก็เหมือนกับเริ่มต้นอะไรได้ บางคนก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่ คิดไม่ออก หรือบางคนก็ อย่างอ้อเนี่ย เอายกตัวอย่างง่ายๆว่าตัวเองก็ กลายเป็นมองโลกที่ว่าเราโชคดีมากที่ได้มาพบเจอกับทีมงาน เจอผู้คน เจอพี่ๆเพื่อนๆที่พาเรา นำเรามาสู่เส้นทางที่พูดง่ายๆว่าจะเรียกว่าทำให้เราเนี่ยมองเห็นความสุขง่ายๆนะคะ มองเห็นที่เรียกว่าเฮ้ย ไอ้ความสุขเนี่ยมันไม่ได้ยากนะ เหมือนที่เราก็คิดอยู่เสมอว่าเราก็มองเห็นง่ายๆแหละ มันทำให้เราเห็นง่ายขึ้นนะคะ แล้วทุกๆวันนี้อ้อก็ พูดง่ายๆว่าช่วงนี้นะคะ เรียนในเรื่องของศาสตร์ไลฟ์โค้ชเยอะมาก แล้วก็เรียนในเรื่องของศาสตร์ของการเรียนเรื่อง NLP คือพยายามเข้ามาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งให้เข้าใจจริงๆว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่หรือชีวิตที่เราเป็นอยู่นี่มันคืออะไรไลฟ์โค้ชคืออะไร ก็ได้ไปแบบมีคอร์สที่ว่าโค้ชท่านเอามาให้เรียนฟรีนะคะ แล้วก็มีคอร์สที่ เสียเงินต่างๆเนี่ยอ้ออะไรที่คิดว่าเฮ้ยคว้าไว้ได้มันไม่แพงรีบคว้าไว้ก่อนเลยนะคะ ก็ได้เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ทำให้ เฮ้ยชีวิตเห็นง่ายๆมาก ก็จริงๆถ้าพูดถึงหลักศาสนาพุทธของเราอะนะคะ ก็เป็นอะไรที่ ง่ายๆอยู่แล้วจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เห็นง่ายๆ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่อ้อได้มากที่สุดก็คือบทของกาลามสูตร ทำให้ใช้ชีวิตง่ายมากจริงๆค่ะนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาเรียนรู้กับโค้ชต่างๆเนี่ย ก็ยิ่งทำให้เห็น มากขึ้น มีความสุขมากขึ้น เห็นพี่ๆเพื่อนๆที่เชิญชวนกันพากันเดิน พากันมุ่งสู่ความสุขที่เห็นง่ายๆอะค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ มันทำให้แบบ เนาะมองเห็นแล้วก็สดชื่นนะคะอ้อก็เอาภาพสวยงามพวกนี้มาแบ่งปันตรงที่ว่าเรามามองภาพสวยงามกันดีกว่า และ สิ่งหนึ่งที่อ้ออยากจะพูดกับทุกๆคนว่าวันนี้ค่ะ <laughs> หลายๆคนก็เจอในสภาวะที่ พูดถึงเสียงในหัวเราเนี่ย ทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีนะคะ น้องแจ๋ว สวัสดี พี่เล็กด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ก็คือตอนนี้เสียงในหัวเนี่ย มันมีหลายๆคนนะคะ กลุ่มคนบางคนที่เขาคิดแบบเนี้ย อนาคตจะเป็นยังไง ฉันจะติดหรือเปล่า งานจะเป็นยังไง ฉันจะเป็นพาหะไหม เศรษฐกิจจะเป็นยังไง ข่าวนี้น่ากลัวจังเลย คนฉวยโอกาสก็มา นู่นนี่นั่นค่ะ พวกเนี้ยเป็นสิ่งที่ อยู่ในหัว ถามว่าอ้อมีไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อน อ้อพูดตรงๆว่า ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนอย่างเดียวนะคะ ในช่วงของขนาดตอนช่วงของการที่เรียนรู้เนี่ย เราก็มีวิบวับวิบวับนะคะ สมองมันจะตีกันวิบวับวิบวับเลยแหละ ว่า เอ๊ะ ยังไง เอ๊ะ อันนี้ฉันคิดในด้านไหนกันแน่ ฉันคิดแบบนี้ คิดถูกไหม ฉันคิดแบบนี้ใช่ไหม เป็นไหม แล้วอ้อก็ได้มา ยิ่งเราพอเราได้เข้ามาเรียนรู้สิ่งพวกนี้นะคะ ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ ด้านเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เรารู้เลยว่า อ๋อ ด้านนี้คือด้านลบนะ ด้านที่เป็นเสียงในหัวที่มันเป็นคลื่นที่บอกว่า คนส่วนใหญ่หลายๆคนยังคิดแบบนี้ แล้วก็ทำให้จิตเนี่ยตก แล้วก็อยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าก็แย่ค่ะ แล้วก็ทำให้ เราเนี่ย ไม่มีการเดินไปข้างหน้า อ้อเห็นหลายๆคนเลยนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวนี่แหละ เข้าใจค่ะว่า กลัว ความกลัวเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อ้อเข้าใจตรงนี้เลยว่าความกลัวเป็นสิ่งที่ดี เพราะความกลัวนั่นแหละค่ะ จะทำให้เราเนี่ย สร้างเกราะป้องกันตัวเรา ถ้าเราไม่มีความกลัวนี่คืออันตรายนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่กลัวเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าอะไรมันจริงไม่จริงอะไร เราจะไม่ได้สนใจเหมือนกับเราเห็นไฟอะค่ะ ถ้าเรารู้ว่าไฟมันร้อนคือเรากลัวใช่ไหมคะ สัญชาตญาณมนุษย์เรากลัว เราก็จะไม่จับมันถูกไหม แต่ถ้าเราไม่กลัวไฟอะมันร้อน แล้วเราไม่กลัว เราก็เกิดจับมันขึ้นมาเป็นไงคะ มันก็ลวกเรา ทำให้เราไหม้ ทำให้เราพุพอง นั่นแหละค่ะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่จริงๆแล้วไอ้ความสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ใช่เลวร้ายนะคะ นี่นะคะ คืออ้อชอบมากในการที่อ้อได้เข้ามาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะคะ ทำให้ว่าเฮ้ยชีวิตเรามองเห็นด้านง่ายๆมากขึ้นนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะในหัวเราโอเคเราคิดแต่เราก็มีฉุกคิดว่าอะไรคือสิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้มากกว่า แล้ววันนี้นะคะอ้อก็เห็นอีกหลายกลุ่มคนเหมือนกันที่มีกลุ่มคนบางคนที่คิดแบบนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมเป็นอีกด้านหนึ่งเลยนะคะที่คิดว่านี่เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะเฮ้ยฉันช่วยสังคมได้ง่ายๆเลยนะคะมีเวลาอยู่กับตัวเองนะคะฉันได้ดูแลตัวเองมากขึ้นเห็นไหมคะ สร้างอาชีพใหม่ได้ นะคะได้รับข่าวสารรวดเร็วดีจังเลยนะคะมีผู้คนออกมาแสดงความเอื้อเฟื้อกันมากมายเลยตอนนี้นะคะมีเวลาได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น นะคะหลายคนช่วยกันรับผิดชอบ รัฐบาลก็พยายามดีนะคะใส่ใจมีหลายๆอย่างนะคะอากาศสะอาดขึ้นเยอะเลยนะคะก็เนี่ยคือเป็นแง่มุมที่ อีกมุมหนึ่งเลยที่หลายๆคนก็คิดแบบนี้ ซึ่งการคิดทั้งสองอย่าง มันไม่ได้ผิด มันไม่ได้ถูกทั้งหมดมันไม่ได้ผิดแต่มันเป็นพฤติกรรม ที่เราเรียนรู้ได้ว่า เมื่ออีกฝั่งหนึ่งถ้าเราคิดจะเกิดจากความกลัว นั่นคือการที่เรารู้จักระแวดระวังตัวเองและเราก็ต้องคิดในมุมกลับกันได้ด้วยว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้เหตุเกิดแบบนี้เป็นแบบนี้เราคิดแบบนี้แล้วเราระแวดระวังแล้วเราควรที่จะคิดอีกมุมนึงยังไงเพื่อให้ชีวิตเราเดินไปต่อได้อย่างดีแล้วก็มีความสุข และช่วยให้เราเนี่ยสามารถ หลุดออกจากบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ ไอ้เจ้าตัวโรคร้ายที่เราเจอตอนนี้นะคะเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยค่ะ ที่มันบอกว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่แบบโอ้โหเป็นเชื้อที่แบบว่าเอามาล้างโลกเลยโดยเฉพาะนะคะ มันก็เป็นอะไรที่บอกเราเลยได้เลยว่าวันนี้เหมือนกับเป็นบางสิ่งบางอย่างมาเตือน มาบอกที่วันนี้อ้อขอบคุณมากที่ได้มีชีวิตอยู่ได้เห็นว่าวันนี้ทุกคน เท่าเทียมกัน เจอเหมือนกันไม่ว่าจะรวยจะจนจะอะไรเจอสภาวะเดียวกันทุกคนกลัวเหมือนกันอยู่ในสภาวะวิตกกังวลเหมือนกันและทุกๆคนก็ มีกลุ่มคนที่เขารู้ว่าความกลัวนั้นน่ะ สร้างสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ย ปลอดภัยได้ระแวดระวังมากขึ้นดูแลมากขึ้น safe zone save ตัวเองได้มากขึ้น อะไรนะสร้างอาชีพต่างๆได้มากขึ้นคือทำอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีวิกฤตก็มีโอกาส แต่บางคนก็ยังอยู่ในส่วนของการที่ยิ่งเจอวิกฤตก็ยิ่งปล่อยให้ตัวเองทุกข์ก็คือการที่ ตัวเขาเนี่ย เข้าไปเสพสื่อบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไป เหมือนที่พี่กบไลฟ์เมื่อกลางวันเนี่ยบอกแล้วค่ะว่า เลือกที่จะเสพในสื่อต่างๆนะคะ ครูกบก็ได้ออกมาไลฟ์สอนให้เรามีพลังใจนะคะมีจิตที่จะเข้มแข็งในการใช้ชีวิตนะคะในเพจของครูกบพันล้านนะคะก็ติดตามกันได้นะคะซึ่งเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งดีๆที่วันนี้เราจะเห็นผู้คนต่างๆออกมาในหลากหลายแง่มุมมากเพจบางเพจก็พากันกลัวก็มีซึ่งเนี่ยถ้าเจอเพจอย่างเงี้ยบอกเลยนะ Facebook จะบล็อกคุณ <laughs> นะคะเพราะว่าคุณเป็นเหมือนไวรัสชนิดหนึ่งเลยนะคะแต่กลับกันถ้าเพจไหนหรืออะไรที่ช่วยสร้างสรรค์หรือทำให้เขาได้ความรู้หรือเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้คนมีพลังจิตพลังใจก้าวต่อเนี่ยแหละค่ะอันนี้จะเป็นเพจที่สร้างสรรค์เหมือนเมื่อคืนนี้นะคะตอนประมาณตีสักตีสี่ได้มั้งตีสี่มาร์คซักเบิร์กก็ออกมาพูดคุยกับด็อกเตอร์ท่านหนึ่งนะคะก็เนี่ยแหละค่ะทั้งสองคนสามีภรรยาก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องโคโรนาไวรัสอะไรเนี้ยความคิดเห็นต่างๆอ้อก็แปลไม่ได้หมดหรอกจับใจความเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะแต่ก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยค่ะเขาให้ความสำคัญถึงสิ่งเหล่านี้ว่าวันนี้ทุกคนเจอสภาวะวิกฤตเหมือนกัน แต่ละคนมีแง่มุมต่างหากนะคะที่จะ ผ่าหรือฝ่าวิกฤตเหล่านั้นไปยังไงเนาะก็เหมือนเราวันนี้ค่ะที่อ้อก็มาพูดในเพจนี้เพราะว่า เพจเนี้ยเป็นในเรื่องของ <coughs> การสร้างธุรกิจนะคะทีนี้ อ้อก็เลยเอามาแบ่งปันว่าวันนี้เราจะผ่านวิกฤตมันเป็นยังไงไอเชื้อไวรัสเนี่ยมันก็เป็นเชื้อหนึ่งที่เข้ามาในร่างกายของคนเรา แล้วมันก็เป็นตัวที่ซึ่งในร่างกายของมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีเซลล์ที่ป้องกันอยู่แล้ว แต่เซลล์ที่ป้องกันเนี่ยแข็งแรงมากพอไหมที่จะดูแล ป้องกันไอเชื้อร้ายที่จะเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยคือสิ่งสำคัญ แต่ก่อนที่เราจะให้มันเข้ามาเราก็ดูแลตัวเองก่อน โดยการที่ตัวเรานี่แหละค่ะ ป้องกันไม่ให้มันเข้ามาในตัวเราได้ก่อน เนาะก็ในการที่เราได้เรียนรู้ข่าวสารต่างๆเนี่ยค่ะในสื่อทั้งหลายในสิ่งที่หน่วยงานแพทย์ต่างๆเขาออกมาบอกเราก็เนี่ยค่ะเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ดูแลป้องกันตัวเราเองตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ รวมทั้งวันนี้นะคะที่บอกเลยว่าเราทำงานที่บ้านกันเห็นไหมคะด้วยทีมเวิร์กด้วยทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้นะคะที่เห็นกันเนี่ยเราทำงานที่บ้าน ทุกคนหลายๆคนหลายๆอาชีพ ก็ มาทำงานที่บ้านกันแต่ก็อีกนั่นแหละค่ะหลายๆอาชีพก็ ต้องบอกเลยว่าก็ต้องตกงานกันไปถูกไหมคะ ที่ไม่มีงานก็เพราะว่าหลายๆอย่างนะที่อ้อก็เคยพูดในห้องเทรนนิ่งก็คือบอกแล้วว่าอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ศักยภาพของเราด้วยนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ทั้งหมดว่าวันนี้คุณจะไม่มีโอกาสที่จะแก้ไขมันได้คุณแก้ไขมันได้คุณสามารถที่จะ มองหาสิ่งใหม่ๆมองหาโอกาสใหม่ๆที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถ ทำบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองได้สร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้ในวันนี้หรือวันหน้าต่อไปอีกนะคะได้เตรียมพร้อมนะคะอ้อถึงบอกว่าวันนี้นะคะในช่อง ของการสร้างธุรกิจเนี่ย นะคะ อ้อก็มีธุรกิจที่จะมาแนะนำวันนี้นะคะ บอกแล้วว่าเราอย่ากลัวที่จะเรื่องของการขายนะคะ ในทีมของอ้อเนี่ยก็จะเป็นการขายอาชีพเป็นหลัก เพราะเราอยากให้ผู้คน ที่อยู่ในสังคมมองเห็นถึงการสร้างอาชีพวันนี้ ให้ความสำคัญว่า อาชีพบางอาชีพหรืออาชีพหลายๆอาชีพเนี่ยมันช่วยเติมเต็มหรือมันช่วยซ่อมแซมบางสิ่งบางอย่างได้มากมายเลยทีเดียว และอาชีพที่อ้ออยากจะมาแนะนำแล้วก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆวันนี้ก็คือ ในวันนี้นะคะ เราจะเห็นในร้านสะดวกซื้อเนี่ย ก็ยังเปิดอยู่ และผู้คนต่างๆก็ต้องการมากมายเลยทีเดียว มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นคนที่เปิดร้านด้วยซ้ำนะคะ แต่ถ้าคุณมีสินค้าในการที่ผู้คนต้องการเนี่ย มันคือความต้องการมันก็คือต้องการอยู่ถูกไหมวันนี้ค่ะสินค้าที่อุปโภคบริโภคซื้อกินซื้อใช้เนี่ยทุกคนต้องการ จริงไหม ทุกคนต้องใช้ทุกคนต้องการแล้ววันนี้นะคะที่อ้อบอกเลยก็คือว่าเรื่องอาชีพที่จะมาแนะนำเนี่ยก็เป็นอาชีพในการที่ ช่วยสร้างให้คุณเนี่ย ช่วยผู้คนได้โดยการที่มีอาชีพแบบนี้ วันนี้นะคะบ้านของคุณเป็นร้านค้าได้หรือว่าตัวคุณนี่แหละค่ะสามารถเป็น ศูนย์จำหน่ายสินค้าได้ โดยการที่เราเนี่ยค่ะเป็นศูนย์กลาง ด้วยเทคโนโลยีด้วยระบบของบริษัทที่เรามีเนี่ยก็สามารถนำมาตอบโจทย์ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเป็น ตัวแทนในการขายสินค้าหรือมีสินค้าที่ไว้ตอบโจทย์กับผู้คนทั่วๆไปสินค้าที่ใช้อุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการที่ต้องออกไปจับจ่ายใช้สอยอีกแล้วเรามีห้างเราก็บางคนก็ไปไม่ได้ถูกไหมคะแต่เราทำไงให้สินค้าที่มันมีอยู่น่ะออกมาถึงมือผู้คนได้อยู่ที่ตัวเรานี่แหละค่ะทำได้วันนี้นะคะอาชีพที่มันทำให้วันนี้เรา สามารถสร้างอาชีพบนโลกออนไลน์ได้ด้วยรวมทั้งเราเนี่ยทำงานที่บ้านเราก็เป็นตัวแทนในการส่งสินค้าไปยังลูกค้าเราได้นะคะมีผลิตภัณฑ์ในลักษณะของการ ซื้อกินซื้อใช้ประจำวัน นะคะ <coughs> สินค้าสำคัญสินค้าหลักข้าวสารอาหารแห้งแฟบน้ำปลาปลากระป๋องทุกอย่างเนี่ยมัน มีให้เราเพื่อตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตประจำวันอันนี้สำคัญมากซึ่งตอนนี้จอยแอนคอยก็ด้วยสาขาที่มีมากกว่า170สาขาทั่วประเทศเนี่ยก็ช่วยกันในการที่เมื่อคุณสั่งสินค้าในเพจของ บริษัทใกล้ๆคุณเนี่ยร้านค้าห้างร้านใกล้ๆคุณเนี่ยคุณสั่งแล้วเขาสามารถไปส่งสินค้าให้คุณที่บ้านได้โดยที่คุณไม่ต้องออกจากบ้านเลยเห็นไหมคะเนี่ยการตอบโจทย์แล้วการทำให้วันนี้ถ้าเราทำธุรกิจแบบนี้ มันจะช่วยเราในการที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องการที่เราจะต้องออกจากบ้าน แต่เราสามารถทำได้วันนี้ในการสร้างอาชีพอะค่ะก็ถึงบอกว่าหลายๆคนมองหาโอกาสใหม่ๆหลายๆคนกำลังมองหาช่องทางใหม่ๆแล้วช่องทางแบบนั้น มันจะตอบโจทย์เรายังไงมันก็ต้องช่วยอะไรเราได้บ้าง แล้วสามารถสร้างรายได้ให้เราแบบไหนได้บ้างมันต้องตอบโจทย์เราได้จริงๆนะคะวันนี้อ้อก็ เอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆนะคะให้เป็นเหมือนกับว่า เชิญชวนให้เพื่อนๆอ่ะเข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับเรานะคะเราจะมี OPP ประจำสัปดาห์โดยการที่มาแนะนำในเรื่องของแผนการตลาดต่างๆแผนรายได้ต่างๆให้กับ ผู้ที่สนใจในการเข้ามานั่นเองนะคะและเนี่ยค่ะตอนนี้นะคะ สิ่งที่ <coughs> เราอยากจะบอกจริงๆนะคะคือเราเอามาพูดมากไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นการ overclaim ถูกไหมแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกๆคนมองเห็นคุณค่าตรงนี้นะคะด้วยยาน้ำสมุนไพรตรงนี้ตอนนี้นะคะ ทุกทีมงานทั้งหมดเลยทั้งบริษัทเลยทุกทั่วเนี่ยก็เห็นคุณค่าในสมุนไพรนี้ในคุณค่าของสินค้าหลักของเรามากมายเลยทีเดียวที่นะคะ นำออกไปช่วยในการที่เข้าไปดูแลเรื่องของเซลล์บำรุงเซลล์เหมือนที่อ้อบอกตอนเริ่มต้นนะคะว่า ร่างกายมนุษย์อ่ะมันมีเซลล์ที่คอยดูแลป้องกันอยู่แล้วแต่เซลล์นั้นอ่ะแข็งแรงมากพอไหมวันนี้เราจะต้องมีตัวที่จะเข้าไปช่วยสนับสนุนเหมือนที่เขาบอกค่ะว่า ให้คุณกินวิตามินซีสิให้คุณกินสารบางอย่างที่เข้าไปช่วยเนี่ยค่ะคือสารพวกนี้ เข้าไปช่วยนะคะในการ กระตุ้นให้เซลล์เนี่ยเขาแข็งแรงขึ้นที่จะช่วยในการป้องกันนะคะไอเชื้อไวรัสนี้ได้ต่อต้านเชื้อไวรัสนี้ได้แล้วก็ทำลายเชื้อไวรัสไปได้นะคะอ้อก็มาบอกให้เพื่อนๆ ลองหันมาสนใจในสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วก็เป็นสินค้าหลักที่เรามีตอนนี้ซึ่งแบบ บอกตรงว่าทีมงานเนี่ยก็ขายดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ และรวมทั้งเนี่ยค่ะเครื่องมือนะคะที่เป็นนวัตกรรมตอนนี้ เราทำการ ทำงานนะคะบนโลกออนไลน์โดยผ่านสมาร์ทโฟนซึ่ง เราทำมานานแล้วนี่แหละค่ะถึงบอกว่าการที่เราทำธุรกิจวันนี้ มันมองเห็นนะวันนี้ค่ะที่มันเป็นวิกฤตแล้วเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยวิกฤตแบบนี้อะไรคือโอกาสของเราเครื่องมือของเราที่เรามีมันตอบโจทย์ยังไงบ้างเราไม่ต้องมานั่งรอหรือไม่ต้องมานั่งผลิตวันนี้เรามีไว้แล้วเตรียมพร้อมไว้เมื่อถึงวันนี้ค่ะ เมื่อถึงวันนี้เลยเราใช้ได้แบบ สะดวกใจสบายใจมีใช้แบบ ในการที่เราจะทำธุรกิจเนี่ยแบบง่ายดายมากเลยนะคะแล้วรวมทั้งในช่องทางออนไลน์สื่อต่างๆเนี่ยเราทำได้หมดเลยนะคะวันนี้นะคะเป็นการตอบโจทย์ให้กับสมาชิก นี่แหละค่ะคือการสร้างอาชีพจริงๆแล้วสร้างอาชีพบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นตัวอย่างนิดๆหน่อยๆเป็นน้ำจิ้มนะคะว่าการสร้างรายได้ที่เห็นเนี่ยคือรายได้แบบรายวัน ซึ่งมันทำให้ตอบโจทย์ในยุคนี้ยังไงก็อย่างที่ช่วงนี้หลายๆคนก็นั่งกังวลว่าพรุ่งนี้จะมีเงินใช้ไหมงานไม่มีทำแล้ว หรือว่าวันนี้งานนายให้หยุด เขาให้หยุดก็ไม่ได้ให้เงินเดือนอ้าวแล้วยังไงล่ะจะใช้ชีวิตยังไงแต่เนี่ยค่ะมันไม่ใช่แค่ทางรอด มันไม่ใช่แค่ทางเลือกนะคะแต่มันเป็นทางรอดที่ว่าถ้าคุณสามารถทำ แล้วเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ตอบโจทย์ว่ามันมีรายได้เข้าเป็นแบบรายวันให้คุณ เนาะมันก็จะเป็นอีกช่องทางเป็นอีกโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยเฮ้ยเห็นมากมายเลยทีเดียวที่ว่าเฮ้ยถ้ามันมีแบบเนี้ยวันนี้ เงินเข้าเฮ้ยพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวเงินเข้าอีกแล้วมันแค่เนี้ยมันก็เป็นการที่ตอบโจทย์ให้เราเห็นว่า มันเป็นการที่เราทำได้อะ และเนี่ยค่ะเนาะมันเป็นสิ่งที่อ้อเอามารวบรวมนะคะเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าวันนี้สิ่งที่อ้ออยากจะมาแนะนำนะคะในเรื่องของการสร้างอาชีพมันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงหลายๆคนเอ๊ะทำอะไรเหรอทำงานออนไลน์ออนไลน์แบบไหนนี่แหละค่ะออนไลน์แบบนี้เลยแบบออนไลน์จริงๆนะคะอย่างวันนี้ที่อ้อออกมาไลฟ์ก็ออกมาแนะนำให้เห็นว่าเครื่องมือต่างๆมันมีอะไรยังไงบ้างที่ตอบโจทย์และเครื่องมือเนี่ยค่ะอันนี้เครื่องมือหลักๆเลยก็คือใช้บนสมาร์ทโฟนซึ่งทุกคนมีกันอยู่แล้ว เราใช้เวลาที่มีอยู่ที่เราคอยเลื่อนฟีดคอยอ่านข่าวที่มันคอยเครียดเรามานั่งดูพวกนี้เพื่อที่จะเอ๊ะวันนี้มีสินค้าอะไรเอ๊ะวันนี้เราจะขายอะไรดีเอ๊ะวันนี้ความต้องการคืออะไรสินค้าบางตัวถึงขนาดขาดนะคะในบริษัทของเราเนี่ย ขาดเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่อย่างที่บอกแหละวิตามินซีอย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวที่ช่วยเห็นไหมคะช่วยในการที่เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าเรา ดื่มตรงนี้เข้าไปมันจะไปช่วยเสริมให้เซลล์ในร่างกายเราดีขึ้นเห็นไหมคะสินค้าบางตัวที่มีเกี่ยวกับวิตามินซีขาดแทบทั้งหมดเลยไม่ใช่เฉพาะของบริษัทเรานะคะเป็นทั่วเลยโดยทั่วไปเลยด้วยซ้ำนะคะและเนี่ยค่ะก็เป็นสินค้าหลักที่บอกแล้วนะคะว่าช่วงนี้เป็นอะไรที่เราขายดีมากมันไม่ใช่ แค่นี้อย่างเดียวนะคะด้วยสินค้าตัวนี้มันไม่ใช่แค่มองคือก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปดูผลวิจัยนะคะมันเป็นการให้ความรู้นะคะ ใน YouTube เดี๋ยวอ้อจะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้นะคะ ก็คือผลงานวิจัยเนี่ย ก็เอาไปวิจัยเพื่อว่าให้รู้ว่าตัวสรรพคุณของยาน้ำตัวนี้ช่วยอะไรได้จริงๆไหมโดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยซ่อมแซมหรือสารที่เกี่ยวกับการต่อต้านเรื่องเซลล์มะเร็งเนี่ย เขามีผลยังไงทีนี้สิ่งต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่บอกแล้วนะคะว่าอยู่ที่สภาพร่างกายของผู้คนแต่ละเซลล์แต่ละร่างกายของมนุษย์แตกต่างกันนะคะวิธีการดื่มวิธีการกินก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการดื่มการรับประทานต้องศึกษาจากผู้รู้จริงนะคะหรือผู้ได้ใช้จริงแล้วเท่านั้นหรือผู้มีความรู้นะคะเท่านั้นเพราะนี่คือยานะคะอ้ออยากจะบอกไว้เลยและอย่างน้อยๆอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าอยากจะให้เพื่อนๆเข้าไปดูใน YouTube ก่อนนะคะในเรื่องของ ผลงานวิจัยนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงแล้วเพื่อนๆจะเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อถือได้ว่าสิ่งที่เรานำมาบอกเพื่อนๆเนี่ยดีจริงยังไงนะคะก็อย่าเพิ่งเชื่อนะคะขอให้ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจก่อนแต่อย่างน้อยๆวันนี้ในการดูแลร่างกายของเรานะคะก็อยากที่จะเน้นย้ำมากๆเลยนะคะดูแลให้มากๆนะคะก็อยู่ห่างๆกับ ข่าวที่มันทำให้จิตเราเนี่ย ถอยลงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากข่าวต่างๆเหล่านี้นะคะ มันก็ทำให้ชีวิตเรามันไม่ได้ก้าวหน้าหรอก ถ้าเรามัวแต่จมปลักกับข่าวว่าวันนี้ออกไปนู่นก็ไม่ได้ออกนี่ไปนี่ไม่ได้ ชีวิตคุณไม่ต้องขยับไปไหนแล้วล่ะค่ะ คุณก็อยู่แค่รอบตัวคุณก็จะไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องและถูกทาง แล้วก็อย่าวิตกกังวลจนเกินไป ความกลัวเป็นสิ่งที่ดี แต่เรากลัวแล้วเราคิดว่าเราจะ ช่วยให้ความกลัวของที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นอะผ่านไปได้ยังไง นั่นคือสิ่งสำคัญมากกว่า อ้อไม่ได้บอกวันนี้ต้องคิดบวกคิดบวกคิดบวก แต่ให้คิดถึงความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น ว่าวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วเราจะแก้ไขยังไง เราจะป้องกันยังไง อันนี้สำคัญกว่านะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาฟังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานที่แบบโอ้โห ถึงแม้จะอยู่กับบ้านก็ทำงานกันอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ ในด้านออนไลน์เนี่ยก็ออกมาให้ความรู้ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้คน รวมทั้งเนี่ยค่ะนำผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาแนะนำนะคะ อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยค่ะ ศึกษาเรียนรู้และทำความเข้าใจว่ามันดียังไงนะคะ แล้วก็มาสอบถามกันได้หลังไมค์นะคะ ก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับการไลฟ์สดวันนี้เนาะก็มาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ ผ่านวิกฤตไปด้วยดีนะคะ ยังไงก็เชื่อมั่นว่าผ่านไปได้แน่ ซึ่งวันหนึ่งที่อ้อไม่คิดว่าเราจะได้เจอกับเหตุการณ์นี้ก็มาแล้วมาถึงแล้ว และนี่แหละค่ะ คือวันที่เราได้เตรียมอะไรไว้บ้างกับตัวเรานะคะเราก็ สามารถที่จะก้าวข้ามมันไปได้ทุกๆคนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ก็ฝากไว้กับยาน้ำสมุนไพรจีนหยองเหิงค่ะวันนี้เนาะก็สำหรับไลฟ์นี้ค่ะ ไว้เจอกันไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย